ยังไงเพื่อน เออ ไปเพื่อน เอ้ยขอเหอะ ขอดิเพื่อน เรียบร้อยทุกคน โอ้โห ดอกนี้สามพันสองทุกคนนะผมผมขอผมขอเลยนะทุกคนนะ ขอเลิกที่ปีนี้จริงๆนะครับผม มัน โอ้โห
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคครับผมก่อนอื่นขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเองคนเดิมนะผมพี่บังนะทุกคนนะกับช่อง TOKYO SLOT No หนึ่งโนหนึ่งแห่งวงการสล็อตนะครับผมมาวันนี้เราก็มาอยู่กับ ZAABET นะทุกคนนะ ZAABET เสร็จพี่บังอีกเช่นเคยนะทุกคนนะมา วันนี้เรามาอยู่เกม Rise of Apollo นะครับผมเทพแห่งการเสกนะทุกคนนะ มา จากที่ผมเคยลงไปล่าสุดคลิปก่อนก็ประมาณสิบหกนาทีนะทุกคนนะก็คลิปนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันว่า เอาเป็นว่าถ้ามันแตกที่แตกแบบว่าสมน้ำสมเนื้อแล้วผมก็จะพอนะครับผมที่รู้สึกว่ามันได้กำไรที่โอเคแล้วโอเคครับผม มาลุยกันครับเพื่อน ก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผมรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมขอย้ำนะว่าไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมคนอ่าเอาเป็นว่า เอฟ ซี ทุกคนรู้รู้กันอยู่นะผมยังไงก็ใต้คอมเมนต์ไปเลยนะเพื่อนนะโอเคผมมาลุยกันหน้าเกมต่อก็ สไตล์เกมของ Rise of Apollo นะทุกคนนะเรียงจากซ้ายไปขวานะทุกคนนะ รูปแบบเกมรูปแบบเกมการแตกนะทุกคน ก็บางทีก็จะมีแบบประมาณแบบว่าเสกนะทุกคนนะอ่าคือตัว Apollo มันก็บางทีจะจะเสกวายให้เป็นเป็นเหมือนกับเรียกง่ายว่าเรียกเรียกว่าเกมเสกก็ได้นะเออ แล้วก็พื้นฐาน scatter สี่ตัวนะครับผมเข้า free game นะ ถ้ามากกว่านั้นก็เพิ่มจำนวนรอบไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ เดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะวันนี้วันนี้มันจะ ยังไงวันนี้มันจะแตกหรือเปล่านะจะมีเสกวายให้ดูหรือเปล่าก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันลุ้นไปด้วยกันนะทุกคนนะอย่าเพิ่งกดปิดข้ามนะครับผมมายังไงใครที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยครับผมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผมทุกคนเข้า free game มาเพื่อนเข้า free game ที่เรียบร้อยทุกคนเข้า free game ที่เรียบร้อย อ๋อ อันนี้หมุนทิ้งๆนะทุกคน ผมไม่คิดว่าจะเข้านะอันนี้คือหมุนทิ้งๆนะทุกคน ยัง combo ต่ออยู่นะ อุ้ยอุ้ยวายเข้าสองตัวแบบนี้ตัวหน้ามาแถวหน้าใครก็ได้โอ้โห เฮีย เนี่ยแบบไม่เป็นไรเข้า free game อยู่ถือว่าเข้าอยู่อ่ะจัดไปครับผมดูดิจะได้เลิกฟรีนี้หรือเปล่านะต้องมารอดูนะ อ่าดอกแรกไปเพื่อน ก็ตัวเกมผมผมผมชอบนะสำหรับผมคือผมชอบนะ Rise of Apollo เนี่ย คือ รู้สึกว่าเอ้าเสกแล้วทุกคนเสกแล้วเสกก็มาเสกก็มาเสกเป็นวายทุกคนนะ เออจัดไปเพื่อนตัวคูณก็สาม หก เก้า สิบสอง สิบห้านะทุกคนนะก็ถ้าถึงสิบห้าก็เป็นเรื่องผมบอกเลยจริง เอา คูณสิบสองไปดิเพื่อน ตกนรกอเวจีปอยไปทุกคนไปเพื่อนเอ้ยไม่ตกนรกดิขึ้นสวรรค์ดิเพื่อนโอ้โหคูณสิบห้าถึงคูณสิบห้าแล้วไม่ไม่ไปต่อวะเพื่อนเอ้ย เอาจัดไปผมทุกคนเอาเสกอีกแล้วเสกอีกแล้วผมมาเสกดีว่ะวันนี้ ตกนรกอเวจีปอยเปรตนะถ้าไม่เสกให้เนี่ย <coughs> เออย้ำไปเพื่อนย้ำไป ขอ scatter อีกสองตัวได้ไหมโอ้โห นึกว่าจะใจดี <laughs> นึกว่าจะใจดี จัดไปเพื่อนตอนนี้พันสี่สี่สิบแล้วทุกคน ปีแรกเปิดสวยนะผมเอ้ามีเสกวายอีกแล้วโอ้ย จัดไปเพื่อนตัวแพงตัวแพงได้อยู่ ดอกนี้จัดไปสองร้อยเจ็ดสิบคูณสามเป็นแปดร้อยสิบนะทุกคนนะไปกันต่อเพื่อน ยังไม่หยุดนะ A แถวแรกมาเพื่อน K แถวก็ K แถวสองก็ได้ เอาได้ไอ้นี่กระถาง จัดไปเพื่อน โล่แถวแรกมาเปล่าเอ้ายังได้ A อยู่ J แถวสาม K แถวกลางโล่แถวแรก อะไรก็ได้ <laughs> อ้ายลุ้นนี่ เออสวยว่ะทุกคนดอกนี้พันสามแล้วทุกคน จัดไปผมท่านผู้ชม เอาดอกนี้ยังได้ K อยู่นะท่านผู้ชมนะไปไปกันต่อ เออไหลต่อไปเพื่อน Y เอาจัดไป A แถวแรกมาเพื่อน A แถวแรก A แถวแรกมาดิเพื่อนโอ้โห เหี้ยเอ้ยขออีกสักนิดหนึ่งก็ไม่ได้ไงเพื่อนเอ้ย แต่ผมว่าอาจจะได้เลิกแค่ปีนี้นะทุกคนนะมัน ผมว่ามันแตกโอเคแล้วนะท่านผู้ชม หรือยังไงดี ยังเหลืออีกหมุนหนึ่งเอามารอลุ้นหมุนสุดท้าย จัดไปเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ย ยังไงเพื่อนเออไปเพื่อนเอ้ยขอเถอะ ขอดิเพื่อน เรียบร้อยทุกคนโอ้โหดอกนี้สามพันสองทุกคนน่าผมผมขอผมขอเลยนะทุกคนนะขอเลิกที่ปีนี้จริงๆนะครับผมมันโอ้โหหกพันเก้าร้อยเก้าสิบแล้วทุกคนตอนนี้ ไอ้สัสเอ้ยยังมา Rise of Apollo ทุกคน สามพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ทุกคนโอ้โหสวยจัดชัดจริงทุกคนโอ้โหแม่งโคตรมาจบไปที่หกพันแปดสิบแปด แปด แปดร้อยแปดสิบแปดทุกคนเลขสวยจัดเลยโอ้โหมาจริงทุกคน Rise of Apollo นะของค่าย พี จี นะทุกคนนะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมหมุนหมุนทิ้งทิ้งนะทุกคนนะไม่ได้แบบไม่ได้แบบว่าจะหมุนจริงๆจังๆนะทุกคน อ่ะโอเคมันได้แล้วนะก็ต้องพอดิก็ต้องไปถอนนี่ครับผมรออะไรอ่ะโอเคผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผมยังไงก็ถ้าสนใจอยากตามตามนะผมอยากจะจังดุ่งตามก็ZAABET นะทุกคนนะใต้คอมเมนต์ไปเลยเพื่อนยังไงก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผมยังไงสำหรับผมว่าวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมกราบสวัสดีครับผ ม